ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เปิดตัวมาใน skin ใหม่ ใช้ไล่กว่าเดิมนะฮะ skin แบบว่าเท่จัด เท่จ้าบครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ เล่น รีวิว สกินมายคราฟใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมนะฮะผม ซึ่งวันนี้จะมารีวิวนั่นแหละพูดซ้ำซ่าซ้ำซ้ำซ้ำซ่านะ รีวิวแบบว่าเนี่ย ใบหน้าเนี่ย แล้วก็คอเนี่ยผมให้4แล้วกัน แล้วก็ขา รองเท้าเนี่ย นี่ผมชอบมากผมให้5ผมให้5แล้วกัน เนี่ย แล้วก็ชุดเนี่ย ผมให้1เพราะแบบว่าเป็นสีสันอยู่แล้วก็ รวมๆกันแล้วก็10นะฮะ ผมรักสกินนี้มากเลยนะฮะเราไปดูส่วนด้านหลังเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็เท่นะ ดูชงแบบว่าเท่จ้าบอะไรเงี้ย เท่ดีนะทุกคนด้านหลังนะ ผมว่าผมจะมาแกล้งคนในวันนี้นะแต่ว่า มารีวิวนะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ แต่ให้ดูข้างๆนะฮะเนี่ยกดเข้าไป เป็นไง โคตรเท่ เป็นไง โคตรเท่นะฮะ โอเคเนี่ยทุกคนเวลาแบบว่า แบบมาเล่นเนี่ยมันก็เท่นะ แบบว่า อะไรเนี่ยเดี๋ยวลองใส่ชุดเกราะนะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมลองใส่ชุดเกราะดูนะ เริ่มจากชุดเกราะนี้เลย เป็นไงไปดู จะเป็นยังไงไปดูฮะ โอ้โหอย่างเท่ แค่ชุดแรกก็เท่ขนาดนี้แล้วอะครับ ชุดต่อไปจะเป็นไงไปดูกันเลยชุดที่สองก็โห เท่จัดเลย สกินใหม่นะมันเท่จริงๆ นะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ สักเล็กน้อยนะครับ ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมว่าเดี๋ยว มันต้องเอาชุดทองชุดเพชรด้วย เราไปชุดทองไปดูกันเลยเชโด <coughs> ตอนถือดาบไม่โคตรเท่เลย มันเท่จริงนะเนี่ย ไม่มีท่าด้วย น่าจะมีท่านะอ๋อ ไปชุด เอ้ยไม่ใช่ชุดสุดท้ายนี่มันมีชุดนั้นด้วยนี่หว่า หนึ่งชุดเพชร โคตรเท่โห สามารถแกล้งคนได้ในระยะ360องศาแทน โอเค แต่มันเท่จริงนั่นแหละ โอ้ยยังเท่ คือว่าเดินตลาดใช่ไหมแบบทำทรงแบบ อะไรเป็นแบบ เหมือนกับพี่แชมป์อ่ะพี่แชมป์อะไรนั่นแหละนั่นแหละ เดินตลาดโอ้ยวันนี้ เดินตลาดไปซื้อของ ก็เรามันรวยนะทำไม่ได้เดี๋ยวนะครับ ก็คนมันรวยอะครับทำไงได้ คนมันรวยอะครับต้องแจกเพชรให้น้องๆคนละหนึ่งไหลแล้วแหละ นะทุกคนมันต้องแจกเพชรเนาะ มันต้องแจกเพชรแล้วแต่จังหวะนี้ใช่ไหม มันแจกเพชรแล้วแหละ เพชรรัวเลย ไก่น้องไก่อยากได้ไหมเอาไป โอ้ยให้จริงเหรอให้จริงแต่ฉันไม่เอาจากคนแปลกหน้า เอาจากคนแปลกหน้างั้นเหรอ ไม่เอาจากคนแปลกหน้า งั้น ก็ บ๊ายบายแล้วกันยายา ตึงโป๊ะ ต่อไปนะคะเป็น ชุดสุดท้ายนะคะเป็นชุดสุดท้ายนะคะไปดูกันเลย ชุดสุดท้ายแบบโคตรเท่ อุ้ยโคตรเท่ เดี๋ยวทุกคนผมมีอะไรมุกตลกตลกและนี่ก็คือชุดสุดท้ายนะฮะ ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ ลุงจะได้ทำการรีวิว Minecraft ต่อไปนะฮะ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ